สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูกะทินะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมเลยอ่ะวันนี้นักเรียน เป็นวันสิ้นเดือนหรือเปล่าใกล้ๆสิ้นเดือนแล้วนะ แล้วก็จะเป็นสัปดาห์ที่จะเริ่มเดือนใหม่ด้วยนะคะ ดังนั้นนักเรียนเรื่องในหน่วยที่6นะเราเรียนกันจบไปแล้วนะคะ และวันนี้สัปดาห์นี้เราจะเรียนในหน่วยใหม่แล้วก็คือหน่วยที่7นะในเรื่องของวงกลมนั่นเองอ่ะเรื่องแรกนะของวงกลมเดี๋ยวเราจะมาทบทวนส่วนต่างๆของวงกลมกันก่อนมาทำความรู้จักว่าเอ๊ะวงกลมมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะ โอเคนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นนักเรียนคุณครูอยากจะให้นักเรียนลองดูรูปเหล่านี้นะคะ รูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปล้อรถนั่นเองนะเป็นล้อรถ แล้วรูปนี้ล่ะ เป็นรูปนาฬิกาข้อมือนะคะหลายคนอาจจะกำลังใส่อยู่ด้วยใช่ไหมเอ่ยตอนนี้นะใส่นาฬิกาข้อมือนะคะ และรูปสุดท้ายรูปนี้ไหนมีใครเคยขึ้นชิงช้าสวรรค์บ้างเอ่ย ชิงช้าสวรรค์นั่นเองนักเรียนดูนะทีนี้แล้วทำไมครูถึงเอารูป3รูปนี้มาให้เด็กๆดูในวันนี้ล่ะมีใครรู้บ้าง บางคนอาจจะสังเกตได้แล้วว่าก็เพราะว่ารูปเหล่านี้นะมันมีส่วนประกอบของรูปวงกลมนั่นเองเอ๊ะตรงไหนเดี๋ยวเรามาช่วยกันดูนะคะ รูปแรกรูปล้อรถตรงนี้นักเรียนส่วนกลมๆของมันโอ้โหเห็นได้ชัดเลยนะขอบของล้อรถตรงนี้ก็เป็นวงกลมส่วนด้านในโครงของล้อรถนะคะก็เป็นวงกลมเหมือนกันครูวงเป็นสีแดงๆให้ดูนะว่ามันเป็นวงกลมจริงๆแล้วรูปที่สองล่ะรูปที่สองวงกลมอยู่ตรงไหนเอ่ย วงกลมก็คือส่วนของหน้าปัดนาฬิกาตรงนี้นะคะหน้าปัดนาฬิกาเขาเป็นวงกลมแต่ว่าไม่ใช่นาฬิกาทุกเรือนจะมีหน้าปัดเป็นวงกลมนะนักเรียนบางเรือนก็เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะบางเรือนก็เป็นวงรีแต่คุณครูเอา รูปนี้มาให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่ามันมีหน้าปัดแบบวงกลมเหมือนกัน แล้วชิงช้าสวรรค์ล่ะส่วนไหนที่มันเป็นวงกลมเอ่ย คือส่วนขอบตรงนี้ของมันใช่ไหมเอ่ยนักเรียนที่ไว้ติดกับเป็นโครงนะเขาเรียกว่าน่าจะเป็นโครงของมันนะโครงของชิงช้าสวรรค์นะคะก็คือจะมีลักษณะเป็นวงกลมนั่นเองในชีวิตประจำวันนักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่าเรานะก็จะเจอรูปวงกลมสิ่งต่างๆที่มีส่วนประกอบของรูปวงกลมเยอะแยะเลยนักเรียนอาจจะลองมองไปรอบๆตัวดูนะคะว่าเอ๊ะมีสิ่งไหนบ้างนะที่มันมีส่วนประกอบของวงกลมนะลองดูนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครยัง ไม่คุ้นเคยยังหาไม่เจอว่าวงกลมมันจะต้องเป็นยังไงนะมันจะต้องมีลักษณะยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเราจะมาเรียนรู้กันนะนักเรียนส่วนต่างๆของวงกลมบางคนอาจจะรู้จักแค่มันเป็นวงกลมๆแบบนี้แต่ยังไม่รู้ว่า ในวงกลมนั้นนะประกอบไปด้วยส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ รูปนี้เลยนักเรียนเป็นรูปวงกลม ส่วนประกอบแรกเลยคุณครูจุดลงไปแล้วก็มีตัว K แบบนี้ตรงนี้นักเรียนเขาจะเรียกว่าจุดศูนย์กลางนะคะเขาจะเรียกว่าจุดศูนย์กลางเป็นจุดกึ่งกลางนักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่ามันอยู่ตรงกลางเลยระยะห่างระหว่างของเส้นรอบวงกับจุดกึ่งกลางนี้มันก็จะเท่ากันหมดเลยนักเรียนไม่ว่านักเรียนจะวัดไปตรงไหนนะวัดตรงไหนก็จะเท่ากันเลยมันอยู่ ตรงกลางเลยนะของวงกลมนะคะต่อมาเส้นนี้ เส้นส่วนของเส้นตรง OP นักเรียนส่วนของเส้นตรง OP ตรงนี้นะคะลากผ่านจุดศูนย์กลางลากผ่าน K ไปเลยนะนักเรียนเห็นไหมเอ่ยลากผ่านจุดศูนย์กลางไปตรงนี้เราจะเรียกเขาว่าเส้นผ่านศูนย์กลางจำได้ง่ายมากเลยเพราะว่ามันจะต้องลากผ่านจุดศูนย์กลางนั่นเองมันคือเส้นผ่านศูนย์กลางต่อมามีอะไรอีกนักเรียนจุดศูนย์กลางไปแล้วเส้นผ่านศูนย์กลางไปแล้ว ส่วนต่อมาก็คือ ส่วนนี้นั่นเองเป็นส่วนของเส้นตรง LK นะคะนักเรียนเราจะเรียกเขาว่ารัศมีลากจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวงนักเรียนลากไปเลยตรงนี้นะเราคือเรียกว่าเส้นรอบวงนะคะคุณครูก็ลากจากจุด K ไปยังจุด L ตรงนี้นะเราเรียกว่ารัศมี ทีนี้รัศมีมาแล้ว แล้วตรงนี้ล่ะ ส่วนของเส้นตรง MN ตรงนี้ล่ะเขาเรียกว่าอะไร จะใช่รัศมีหรือเปล่าหรือจะใช่เส้นผ่านศูนย์กลางหรือเปล่า ไม่ใช่นักเรียนเขามีชื่อเรียกว่าคอร์ดนั่นเองหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะไม่คุ้นเคยว่าเอ๊ะแล้วมันคอร์ดมันคืออะไรล่ะมันไม่เหมือนกับรัศมีกับเส้นผ่านศูนย์กลางหรอนักเรียนดูนะว่าคอร์ดนักเรียนเขาจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับจุดศูนย์กลางเลยเห็นไหมเขาจะไม่เกี่ยวข้องกับจุดศูนย์กลางเลยเขาจะลากจากเส้นรอบวงฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นคอร์ดได้ถ้าคุณครูลากจากฝั่งนี้ไปยังฝั่งนี้นักเรียนตรงนี้นะก็คือคอร์ดเหมือนกัน คอร์ดเหมือนกันเลยแต่นักเรียน เดี๋ยวมันจะไม่เสมอไปนะว่ามันจะไม่เกี่ยวกับจุดศูนย์กลางเพราะว่าเส้นนี้ก็คือคอร์ดเหมือนกันนักเรียนมันคือเส้นที่ลากจากเส้นรอบวงฝั่งหนึ่งไปหาเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราจะเรียกเขาว่าคอร์ดนั่นเองแต่คอร์ดนี้เขามีความพิเศษนักเรียนเขามีความพิเศษตรงที่ว่าเขานะลากผ่าน จุดศูนย์กลางนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวงกลมวงนี้กันดีกว่ามีชื่อเป็นภาษาไทยนักเรียนมีชื่อเป็นภาษาไทยนะคะ วงกลมนี้เราจะเรียกว่าวงกลมวนะวงกลมวนะคะ เรียกจากนักเรียนเรียกจากอะไรก็คือจุดศูนย์กลางนั่นเองเราดูที่จุดศูนย์กลางแล้วจุดศูนย์กลางนั้นมีตัวหนังสืออะไรตรงนี้มีตัวหนังสือวอแหวนดังนั้นเราจะเรียกวงกลมนี้ว่าวงกลมวนะคะ และจุดวนักเรียนจะเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมเหมือนที่เราเรียนผ่านไปเหมือนที่เราดูกันไปเมื่อกี้เลยนะนักเรียนจุดศูนย์กลางนะคะตรงนี้นะจุดวเราจะเรียกเขาว่าเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม ต่อไป เรามาดูส่วนของเส้นตรงวอ ตรงนี้นะส่วนของเส้นตรงวอส่วนของเส้นตรงวสวสคือเส้นนี้และส่วนของเส้นตรงวยตรงนี้3เส้นนี้นักเรียนเราเรียกว่าเป็นรัศมีของวงกลมนะคะเป็นรัศมีของวงกลมนะเพราะว่าลากจากจุดศูนย์กลางนะไปยังเส้นรอบวงนะคะเห็นไหมเอ่ยวยก็ลากจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวงวอก็เหมือนกันวส ก็เหมือนกันนะคะเราเรียกว่าเป็นรัศมีนะทีนี้ มาดูส่วนของเส้นตรงกขบ้างกข คง แล้วก็สย เป็นคอร์ดของวงกลมเหมือนที่คุณครูบอกไปเลยว่าคอร์ดจะลากจากเส้นรอบวงฝั่งหนึ่งไปหาเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งเราจะเรียกว่าคอร์ดนะกขก็เป็นคอร์ดคของคงตรงนี้ก็เป็นคอร์ดและสยตรงนี้ก็เป็นคอร์ดเหมือนกัน แต่นักเรียนลองสังเกตดู ส่วนของเส้นตรงสยตรงนี้นะเขาบอกว่าเป็นคอร์ดที่ผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมจริงไหมผ่านจุดวเห็นไหมเอ่ยสยนี้นะผ่านจุดว มันเป็นคอร์ดที่ผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมและเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดด้วยนะคะเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดนะคอร์ดที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมจะเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดนะคะ ทีนี้เราจะเรียกสยนี้ว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนั่นเอง เส้นผ่านศูนย์กลางไว้นักเรียนดูเห็นไหมมันลากผ่านจุดศูนย์กลางนะคะมันเป็นทั้งคอร์ดที่ยาวที่สุดแล้วก็เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมด้วย โอเคนะเดี๋ยวเราไป ดูข้อนี้ ข้อนี้วงกลมเหมือนเดิมเลยนักเรียนวงกลมเหมือนเดิมเลยที่เราดูไปเมื่อกี้นี้นะคะเราจะสรุปวงกลมรูปนี้ได้ว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะนักเรียนจะเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นวงกลมรูปไหนเลยแต่ว่าคุณครูยกตัวอย่างให้ดูเป็นวงกลมรูปนี้นะวงกลมทุกรูปเลยนักเรียนมันจะเป็นเส้นผ่านศูนย์มันจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางที่เป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดนะคะและ เส้นผ่านศูนย์กลางจะยาวเป็น2เท่าของรัศมีดูนะเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นนี้เขาบอกว่ามันจะยาวเป็น2เท่าของรัศมีเลยรัศมีวสรัศมีวยเห็นไหมเอ่ยแล้วเส้นสยตรงนี้เขาจะยาวเป็น2เท่าของรัศมีเสมอนะนักเรียนเส้นผ่านศูนย์กลางนักเรียนต้องจำให้ได้นะ โอเคนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันบ้างดีกว่าว่านักเรียนจะ ตอบคำถามเกี่ยวกับวงกลมถูกหรือเปล่า เขาถามมาว่าให้นักเรียนบอกชื่อของส่วนต่างๆของวงกลมบอกชื่อของส่วนต่างๆของวงกลมนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันส่วนแรกจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางคือจุดไหนเอ่ยจุดศูนย์กลาง ก็คือจุด K นั่นเองนะคะจุด K นั่นเองส่วนตรงนี้นะคือจุดศูนย์กลางนะคะต่อมา เส้นผ่านศูนย์กลางล่ะเส้นผ่านศูนย์กลางคือเส้นไหนเอ่ยให้ตอบเป็นส่วนของเส้นตรงเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือเส้น ที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางนักเรียนดูว่ามีเส้นไหนบ้าง มีเส้น O P นะใช่ไหมเอ่ยเนี่ยตรงนี้ลากผ่านจุดศูนย์กลางนักเรียนดูเส้นส่วนของเส้นตรง OP และส่วนของเส้นตรง MN นะคะสองเส้นนี้นะลากผ่านจุดศูนย์กลางนะคะจากเส้นรอบวงฝั่งหนึ่งไปยังเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราจะเรียกสองเส้นนี้ว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเอง ต่อไปรัศมีล่ะรัศมีคือตรงไหนบ้าง รัศมีนักเรียนดูมี หลายเส้นเลยนะในรูปนี้นะนักเรียนมีหลายเส้นเลยที่มีชื่อเรียกนะแต่จริงๆแล้วรัศมีไม่ได้มีเฉพาะ เป็นเส้นที่นักเรียนเห็นนะนักเรียนเพราะว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถ้านักเรียนลากเพิ่มไปอีกมันก็สามารถเป็นรัศมีของมันได้อีกวงกลมหนึ่งวงนักเรียนมีรัศมีหลายเส้นมากเลยนะ แต่เรามาดูรูปนี้เรามาดูมันมีชื่อเรียกเรามาดูรัศมีที่เขามีชื่อเรียกที่เขากำหนดมาให้นักเรียน ดูนะว่ามี เส้นไหนบ้างมีส่วนของเส้นตรง KO ลากจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวงแล้วเส้นแรกคือส่วนของเส้นตรง KO ต่อมาก็เป็นส่วนของเส้นตรง KP KP แล้วต่อมา ส่วนของเส้นตรง KM เส้นนี้ก่อนส่วนของเส้นตรง KM และสุดท้ายก็คือส่วนของเส้นตรง KN นั่นเองนะคะเห็นไหมเอ่ยว่ามันมี4เส้นนะคะรัศมีมันมี4เส้นนะใน รูปนี้ที่มันกำหนดชื่อมาให้นะคะ โอเคนะรัศมีผ่านไปแล้วต่อมามาดูคอร์ดกันบ้างคอร์ดของวงกลมนะคือเส้นส่วนของเส้นตรงที่ลากจากเส้นรอบวงฝั่งหนึ่งไปยังเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองเรามาดูว่ามีเส้นไหนบ้าง เริ่มจากเส้น LP ก่อนเลยเส้น LP นะคือเส้นนี้นักเรียนเห็นไหมว่ามันลากจากเส้นรอบวงฝั่งนี้ไปยังเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งนะคะเป็นคอร์ดนะมีอีกไหมเอ่ยคอร์ดมีอีกไหมคะ มีอีกเหมือนกันนักเรียนดูนะเป็นเส้นนี้เส้นที่ผ่านจุดศูนย์กลางที่เราตอบไปเมื่อกี้นี้นะว่ามันเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางมันก็คือคอร์ดเหมือนกันแต่จะเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดนะคะเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดนะ มีส่วนของเส้นตรง MN และส่วนของเส้นตรง OP นั่นเองนะเป็นคอร์ดของวงกลมเหมือนกันนะคะในรูปนี้นะที่มีชื่อเรียกนะคะโอเคนะนักเรียนก็ได้ เรียนรู้กันไปแล้วนะว่าส่วนประกอบของวงกลมนะที่เราเรียนกันใน บทที่7ในป.6 นี้นะนักเรียนมันก็จะมี4อย่างด้วยกันใช่ไหมเอ่ยมี4อย่างด้วยกันก็คือจุดศูนย์กลางเส้นผ่านศูนย์กลางรัศมีแล้วก็คอร์ดนะคะจุดศูนย์กลางตรงนี้เส้นผ่านศูนย์กลางเลยก็คือเส้นที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางนะจากเส้นรอบวงฝั่งหนึ่งไปยังเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งและรัศมีก็คือเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวงคือเส้นนี้นะคะและคอร์ดก็คือเส้นที่ลากจากเส้นรอบวงฝั่งหนึ่งไปยังเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งโดยที่ไม่จำเป็นต้องผ่านจุดศูนย์กลางอย่างเดียวก็ได้นะเป็นเส้นนี้ก็คือคอร์ดเหมือนกันนะคะ โอเคนะทีนี้จากที่เราศึกษารูปวงกลมมาแล้วนักเรียนทำให้เราได้ข้อสรุปที่เราสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนั้นจะยาวเป็น2เท่าของรัศมีเส้นผ่านศูนย์กลางนะเส้นนี้จะมีความยาวเป็น2เท่าของรัศมีเสมอเลยนะนักเรียนไม่ว่าจะเป็นวงกลมรูปไหนนะคะ และเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุด เส้นผ่านศูนย์กลางเส้นนี้เราจะเรียกมันว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเหมือนกันแล้วก็เป็นคอร์ดเหมือนกันและจะเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดนั่นเอง โอเคนะได้ข้อสรุปมา3อย่างนะคะวันนี้ ทีนี้เราได้ดูตัวอย่างของครูไปแล้วคุณครูพาดูแล้วนะว่าส่วนประกอบต่างๆของวงกลมมันมีชื่อเรียกยังไงเรียกตรงไหนบ้างเส้นไหนเป็นคอร์ดเส้นไหนเป็นรัศมีเส้นไหนเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางบ้างนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านแต่การบ้านวันนี้จะไม่ใช่ใบงานนักเรียนจะไม่ต้องเขียนนะในสัปดาห์นี้คุณครูจะให้นักเรียนไปทำกิจกรรมในเว็บไซต์ WordWall อย่างที่นักเรียนเคยทำมาเหมือนเดิมเลยนะ WordWall ยังจำได้ไหมเอ่ยในช่วงสัปดาห์แรกๆนะคะที่ครูให้นักเรียนไปเล่นนะเหมือนคล้ายๆเป็นเกมนักเรียนให้สแกน QR code นะคะแล้วไปตอบคำถามเลยนักเรียนหรือว่าถ้าเกิดว่าใครสแกน QR code ไม่ได้ให้นักเรียน พิมพ์ลิงก์นี้ลงไปนะพิมพ์ลิงก์นี้ลงไปนะคะค้นหาแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เป็นหน้านี้นะเป็น คำถามแบบนี้นะเป็นข้อคำถามแล้วก็มีตัวเลือกให้นักเรียนเลือกนะคะมีจำนวนแค่3ข้อเองนักเรียนให้นักเรียนเข้าไปตอบคำถาม3ข้อนี้นะเพื่อทดสอบดูว่าเอ๊ะตนเองมีความเข้าใจเกี่ยวกับวงกลมจริงไหมนะคะไปลองไปทบทวนกันดูนะคุณครูก็จะได้รู้ว่านักเรียนมีความเข้าใจหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดว่าใครเอ๊ะยังไม่เข้าใจสงสัยยังงงๆอยู่นักเรียนก็สามารถมาถามครูได้ตลอดเลยนะโอเคนะคะ สำหรับวันนี้นักเรียนเราก็ทำความรู้จักเกี่ยวกับส่วนต่างๆของวงกลมไปนะหวังว่านักเรียนจะ ชื่นชอบนะสนุกนะเพราะว่ายังไม่ได้มีการคิดเลขอะไรนะในคลิปนี้นะคะให้นักเรียนสังเกตดูส่วนต่างๆของวงกลมดูรูปอะไรแบบนี้ไปก่อนนะลองไปทำกันดูนะหวังว่านักเรียนจะสนุกกับการชมคลิปแล้วก็สนุกกับการทำกิจกรรมในเว็บไซต์ WordWall นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ